โฮโรทอกอัลฟาตัวมันเริ่มเลย อัลฟาต้องสู้ก่อนเสมอป่ะ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะ มองมองมอง เชี่ย <laughs> ของอร่อยของอร่อย อ้า <laughs> ตาย เคียวมันตัดทีคอขาดเลย ไอ้มันเห็น ไอ้เชี่ยไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้ เดี๋ยวมึง แม่งแมลงบ้านมึงยิงคือน้ำลายได้เหรอ ผมผมนึกว่ามันจะเข้ามาตบตีโอ้แม่งยิงคือน้ำลายใส่เลย โอ้ my god ต้องค่อยเป็นค่อยไปนี่แน่ กินของอร่อยไม่กินของอร่อย กินของอร่อย อืมเต็มเต็มหัว ไม่ต้องมองกลัวอยู่ อ๋อ เชี่ย อ๋อ ไม่ อ้า โอ้ยดีติดต้นไม้ติดต้นไม้ ของจะหมดแล้วอ่ะโอ้เหลืออีกห้าลูกกับ ดีวะ เฮ้ย กินน้ำผึ้งว่ะโอ้น้ำผึ้งผมมีสามอันเองอ่ะ ขึ้นไปแล้วเหรอ เชี่ย อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษนึกว่าจะแบบว่าปลาเรียกอะไรแบบนี้ไงเพื่อนใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษขอโทษโอ้โหเสียฟรีอีกอันหนึ่งใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งยิง มันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ ใครมันอยู่ไหนไอ้ มีตาหลังเงาไง อะไรของแกเนี่ยแกเห็นฉันได้ยังไง บีบหัวใจจังเลยเว้ย หันหลังสิวะผมจะใช้ Back Strike อ่ะ ต้องปาให้โดนแปะ อ่านั่นแหละโป๊ะไอ้หัว ยอมลองลองน้ำผึ้งสักอันก็ได้วะ น้ำผึ้งเลยอ่ะอ่ะน้ำผึ้งเลย ของโคตรดีของโคตรดี เย้ คุ้มค่าจริงๆ โอ้